เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องเฌอเบ็ทฟัน
สวัสดีค่ะ
นี
นี่นะคะ
่
วันนี้เฌอเบ็ทกับออมเล็ตมีอะไรมาอวดเพื่อนๆคะ
เอาเลยแมว
มีอะไรคะของเฌอเบ็ทมีอะไรคะ
น้องแม่
น้องหมา
เดี๋ยวเรามาดูการแสดงเต้นกันนะคะ
การแสดงเต้นของเฌอเบ็ท
ไม่ใช่น้องซีเค
ต้องของหมากับแมวค่ะ
ของหมากับแมว
โอเค 1 2 3 อาชีพเดเชที่ไฟ
ไอซีไม่ดี พอแล้ว
อาชีพเดเชที่ไฟ ชีมาดอน
ไป
โอ้
ว้า
โอ้ เอ
ว
ยโอ้ โซซาบิเจเอ็นบีซี
สงสารไหมพ่อเอ็ม
น่าสงสารมาก
อีนี่
น่าสงสารสัตว์
ใจ ชีมาดว่าชีมาดไฟ
เพลงอะไรอ่ะฮะ
เฮ้ย
<laughs> เอาปล่อยให้ซีเคทจัดการวิวสันหน่อยเร็ว ออมเล็ต
เดี๋ยวโดนวิวสันตบร้องดิ
อ่ะรอให้เดี๋ยวซีเคทนี่ทุกคนดูดู
ดูมันกัดดูมันกัดดูมันกัด
ดูทำวิวสันนะดู
เดี๋ยวดูเลย
เดี๋ยววิวสันตบเดี๋ยวโดนวิวสันกัดคอยดู
ดู ดูดู วิวสันวิวสันรำคาญละ
วิวสันกัดแล้วนะ
<laughs> นี่เฮ้ยเฮ้ยกัด
วิวสันกัดแล้วบอกแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วอยากกัดพี่เขาอ่ะพี่เขากัดไม่ได้นะกัด
เออ เออทำพี่ได้ไงอ่ะ
พอพี่เขากัดต่อนะนี่ก็ร้องพี่เขาไม่เห็นจะร้องเลยฮะ
เออ วิวสัน วิวสัน
ดูวิ่งไปหาวิวสันก่อน
อ่ะลองจัดการเนี่ย อุ้ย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 ดูดิโหดมากเลยอ่ะ
ทีหลัง
ขี่หลังขี่หลัง
เดี๋ยวค่อย นั่น
เดี๋ยวน้องซีเคทตก
เดี๋ยวโดนตบเดี๋ยวโดนวิวสันตบ
โดนวิวสันตบนะ ดูนะ
เพิ่งขอเช็ดตาวิวสันก่อนขี้ตาออกแล้ว ดู
วิวสันเป็นไรคะ
ยูสันแมวอาซิม
วิวสันเป็นไรคะพ่อเอ็ม
ตาช้ำ
อุ้ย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 
นี่มันจะเป็น
จะไว้จะไว้
อุ้ย
ไม่ใช่เดี๋ยวมันเขาตกออกมา
อุ้ยทำไมมันเหลืองขนาดนั้นพ่อเอ็ม
มันเป็นแมวพันธุ์นี้ขี้ตาเขาเยอะมาเช็ดตาก่อนวิว
นี่มัน
ใช่ไหมโทมเหยียบไม่หน่อยลูกขยับไปหน่อย
สันมาเนี่ย
ไม่เอา
กลัวอะไรไม่ต้องกลัว ดูมีคนเหงาดูมีคนเหงามีคนเหงา
เอาเดี๋ยวถังขยะมาให้ป้าหน่อยเร็ว
มีคนเหงา มีคนเหงาแล้วหนึ่งอัตรา
อ้าวโดนขัง
ต้นขังมาแล้ว
อันนี้คือบ้านของใคร
ของ
พอเราเลี้ยงเนี่ยเรารู้เลยนะว่าเจ้าสุนัขน้องหมาเนี่ยเขาจะชอบคอก
มาแล้ว วิวสัน มากกว่าใช่ไหม
ใช่ว่าแม่ว่าวิวสันมันเช็ดตายข้างก่อน
เออวิวสันไป
เอาเช็ดตายข้างก่อนเลย
น้องวิวสัน
วิวสันนี่อายุแค่ยังไม่ถึง5 เดือนเลยนะดูตัว
4 เดือนใช่ไหม
แมวยักษ์
แม่อูรู้ไหมแมวมา1 ปีอ่ะยังตัวเล็กกว่าวิลสันอีกนะ
เหรอใช่เหรอ
ใช่
แล้วออมเล็ตทำไมต้องใส่แมสคะ
แพ้แล้วแม่ก็ปรับอ่ะ
อุ้ยใครเลออะ
อยากได้แป้งมาแปะ
ไม่รู้หมามาดู มาดู
ไปเอาแป้งให้น้องหน่อยเร็ว ออมเล็ตไปเอาแป้งมา
โอ้ได้
ขออีกทีนึง
บ้านเรานะมีสมาชิกเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ
ขออีกทีนึง
อันนี้เหรอ
ใช่ทั้งหมาทั้งแมวเลย
วิวสันขออีกทีนึงวิวสันขออีกทีนึงลูกขออีกทีนึง
ป้าทำไมมันเหลืองขนาดนั้นนะพ่อเอ็ม
ขออีกที มันไม่ได้เมื่อคืนมันน่าจะนอนเยอะไปหน่อย
แม่โอค่ะ
เฌอเบ็ทอย่าล่อมันเดี๋ยวมันดิ้น
โอ้ยเชเบ ตรอให้น้องทำอันนี้ก่อน
ดูสิเห็นดูสิ
นอนเยอะไปหน่อย
แม่โอค่ะนี่คือที่วางของค่ะ
อืม
แม่โอดูแม่โอดู
ถ้ามันยิ่งนอนมัน
เออ
มาปะแป้งหน่อยขอแป้งหน่อยแป้งเอาแป้งใส่
ยิ่ง
เอาแป้งหน่อย
มือหน่อย เดี๋ยวปะแป้งให้บิวสันเลยนะไม่เอาใส่มือลูกอะป้าจะแปะ
แล้วลูกต้องไปล้างมือด้วยนะ
เอาใส่มือพอเอาไม่เอาเยอะลูก
ระวังกระเด็นนะลูกนะ ดูเฌอเบ็ทเตรียมแล้วนะ ไม่มีใครเอาซีเคร็ตมาเลยเหรอ
แต่พรุ่งนี้เราจะต้องอาบน้ำให้ใช่ไหม
แล้ววิวสันนะ
ใช่แต่พรุ่งนี้แม่อูจะมาอาบน้ำให้วิลสันโอ้ยออมเล็ตไม่อยู่อ่ะ ออมเล็ตไม่อยู่อ่ะเฌอเบ็ทก็ไม่อยู่อ่ะ พ่อเอ็มจะตื่นกี่โมงนะ
คงจะตื่นไว
ไปเอาซีเคร็ตมาเร็ว ปล่อยซีเคร็ตออกมาเร็วจัดการวิลสันหน่อยเร็ว
ไม่วิวสันต้องจัดการ
เอาเหรอ
ดูมันจะเล่นแต่ของเล่นอ่ะ
ๆพี่เขตอะเขาชอบแก
ซีเคร็ต
<laughs> เอาไปวางเลยลูกเอาไปล้างมือเลยเอาไปล้างมือเลยค่ะ
ล้ง เทเลยลูกเทเลย
เอาไปล้างมือไม่เอาฝุ่น
มาดู
มันฟุ้งมันฟุ้ง
ฝุ่น
ไม่รู้
มันฟุ้งไปค่ะ
มาดูการต่อสู้กันนะคะ
การต่อสู้เหรอ
ตอนนี้ไรอะพี่ต่อสู้เลยนะต่อสู้เจ๋งเลยอย่างเงี้ยนะ
เฉเบ็ทเลี้ยงเอาเฌอเบ็ทเลี้ยงหมาแมวไว้ต่อสู้เดี๋ยวโดนตบเดี๋ยวค่อยดูซีเคโดนตบ
เออ เขาจะตบแรงไหมอ่ะพ่อเอ็ม
ผมก็ตะปบตะปบหน่อยนะแต่ถ้าไม่ทำเขาก็ไม่ทำนี่เห็นไหมเขาก็เป็นเพื่อนกัน
อุ้ย ไม่
อืม
น่ะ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 
เขาไม่มองกันหนู
แม่อู จุดเด่นของวิวสันก็คือหาง
ว่า
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
แม่อู ดูหางกระรอก
เออหางสวยมากหางสวยมากเลย
ดูเล่นหางพี่เขา
เขามีลายทั้งตัวไม่รู้ดูตั้งแต่ท้องไปเขามีลายทั้งตัวตั้งแต่หัวไปเลยแล้วก็มันก็จะไปเด่นตรงหาง
แล้วมีคนกัดหางด้วย
ไม่อมหาร
มีคนกัดหางด้วยเฌอเบ็ทชอบไหม ชอบอะไรชอบหมาหรือแมว
ชอบหมาแต่หนูชอบหมาแมวนะแต่ว่าทำไมดูเพจฟรีเขียนมันน่ารักกว่า
ก็ซีเคมันเป็นปอมน้อยอ่ะ
เหรอ แล้วออมเล็ตอ่ะออมเล็ตชอบหมาหรือชอบแมว
ชอบทั้งหมาทั้งแมวค่ะเพราะว่า
เดี๋ยว แม่โอ้เดี๋ยว
เหรอ
เหมือน
คอยดูนะเดี๋ยวหมาโตเดี๋ยวความคิดก็เปลี่ยน
เหรอ แล้วพ่อเอ็มอ่ะชอบหมาหรือชอบแมวมากกว่า
ชอบทั้งคู่เลยแต่ตอนนี้ซีเคมันน่ารักไงแต่หมามันยังไม่โตเฉยลองหมาโตดิ
เออมัน อ้าวแล้วพ่อเอ็มชอบเฌอเบ็ทหรือออมเล็ตมากกว่า
อ๋อพ่อเอ็มชอบซีเคมากกว่า
ชอบแม่อู
หมายถึงเฌอเบ็ทกับออมเล็ตอะ
เฮ้ยพ่อเอ็ม
ชอบเท่ากันครับ
เหรอแล้ว
ชอบแม่อูพ่อเอ็มชอบแม่อู
แม่อูไม่ชอบพ่อเอ็มแล้ว
เอา
ดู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 ทุกคนไป
ดู
ไปเลยไป
ชอบเล่นหางไง
ไม่เอาไม่จัดที่เขา
นี่เจ้าซีเคเจ้าดื้อแต่ออมเล็ตน่าจะชอบหมามากกว่าหรือเปล่า
ไม่ชอบ
ออมเล็ตไม่แพ้หมาแต่แพ้แมว
เออแพ้ขนแมวนะก็เลยต้องใส่แมสแบบนี้นะคะทุกคน
แต่เขากำลังปรับอยู่กำลังปรับอยู่
น่าจะนานหน่อยอะเนาะ
ปลาทู
โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง SHERBET FUNNY ด้วยนะคะ ถ้าทุกคนดูจบแล้วนะ
อย่าไปจับง่วง
เดี๋ยวเราจะ
จุ๊บจุ๊บ
พาเจ้าซีเคร็ตมาถ่ายคลิปบ่อยๆนะค
เดี๋ยวโตอีกหน่อย
ทุกคนทุกคน
ะ
แล้วโตอีกหน่อยเราจะพาไปเที่ยวห้างด้วย
ทุกคน ทุกคนขอแก้มหน่อยขอแก้มหน่อย
แกล้งใคร
ขอแก้มขอแก้มทุกคนหน่อยขอแก้มหน่อย
ขอแก้มใคร
ขอแก้มทุกคนหน่อยจะจุ๊บ
อ๋อขอแก้มทุกคนหน่อยจุ๊บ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 
แมวด้วยแมวด้วยแมวด้วย
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
แมวบอกว่าอย่ามายุ่งกับฉันก็ท่า
แมวด้วย